อาตมาเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายแล้วก็ มีโอกาสได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปฏิบัติตามแนวทางท่านแล้วก็ในที่สุดล้มเลิกสามารถอยู่เหนือความคิดที่จะฆ่าตัวตายตรงนั้นได้ แต่วันนี้เนี่ยที่จะมาเล่าในครั้งนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ คุณของพระรัตนตรัย อาตมาเนี่ยคือที่สำนักของพระอาจารย์เนี่ย ทุกครั้งที่มีการประกาศทานเวลาจะถวายสังฆทานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีบทที่ให้เข้าสู่พระรัตนตรัยก่อน ที่จะพูดคำว่า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง นะในหนังสือหลักการชาวพุทธก็จะมี อาตมาจะมาพูดตรงเนี้ยแหละไอ้คำว่า กำจัดภัยได้จริงเนี่ยแหละ ในสายตาของพวกเราโดยทั่วๆไปเราจะมองว่าคำว่าภัยเนี่ยหมายถึงภัยอันตราย รถชนบ้านไฟไหม้คนที่รักตายไป อกหักรักคุด หรืออะไรที่เราไม่ปรารถนาจะให้ได้เจอ เราจะมองว่าตรงนั้นแหละคือภัยอันตราย แต่ในความเห็นของอาตมาเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยยังไม่ใช่ภัยอันตรายสำหรับเรา สำหรับตัวอาตมาเอง ทำไมอาตมาพูดอย่างนั้น จุดเริ่มต้นของอาตมาเนี่ย ในเวลาที่เราเจอความโกรธก็ดีเนี่ย โดยปกติเราจะโกรธตอบ ด่ามาด่าตอบเกลียดมาเกลียดตอบ แช่งมาแช่งตอบ พอวันหนึ่งเราได้มาศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า เราจะรู้แล้วว่าการที่เราไปด่าตอบเขาก็ดีการที่เราไปสาปแช่งเขาก็ดีเนี่ยมันเป็นบาป แต่แม้ทำไมไอ้ข้างในเนี่ยมันยัง ผุดเรียกร้องให้กระทำตอบต่อสิ่งที่มันเราไม่ชอบอยู่อย่างนั้นเลย เราก็พยายามที่จะกดข่มมันเอาไว้เพื่อไม่ให้มันแสดงออกมา เพราะกลัวว่าถ้าเราพลาดที่จะหลุดทุจริตทางกายทางวาจาหรือทางใจออกไปเนี่ย มันจะเป็นการสร้างบาปในใจให้กับเรา ก็อาจจะกลัวตกนรกบ้างกลัวอะไรต่างๆนานากลัวต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตไปเป็นอะไร แต่เราก็ไม่สามารถที่จะ ขจัดความคิดเหล่านั้นหรือไอ อารมณ์เหล่านั้นได้ คราวเนี้ย พอเราปฏิเสธกับสิ่งนี้เราก็ทุกข์กับสิ่งนั้น ไม่สามารถที่จะอยู่เหนือมันได้ เข้าใจว่าอาตมาก็เลยมองว่าเนี่ยแหละคือตัวภัยอันตรายที่แท้จริง ภัยที่ เรากลัวว่าเราจะไปทำทุจริตหรือเราไปทำบาปอกุศลกรรมเนี่ย ตามอารมณ์ของเราที่เกิดขึ้น อาตมายังไม่เข้าใจวิธีการที่จะอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้จนวันหนึ่ง ได้มาระลึกถึงพระรัตนตรัย เมื่อก่อนอาตมาก็เข้าใจว่าตัวเองมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วนะ ไม่ ขออนุญาตก็คือแบบไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาแวะเกี่ยวข้อง ไม่มีเรื่องของการที่จะเป็นเดรัจฉานวิชาอะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีเลย ตรงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพียงแต่ว่าการที่อาตมาระลึกอย่างนั้นน่ะยังเป็นการระลึกที่ เฉพาะช่วงที่เราระลึก ยังไม่ใช่ระลึกแบบแนบจิตแนบใจ จนวันหนึ่งมาเจอ แนวทางของพระอาจารย์ที่ตรงที่ว่าให้ระลึกถึงพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ ระลึกอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลา ระลึกทุกครั้งที่สติมันสามารถที่จะ ระลึกได้ กลายเป็นว่าพอจิตของเราเนี่ยจิตของอาตมาเนี่ยมันมีสติปัญญาขึ้นมาเนี่ย บวกกับว่าได้บวกกับการได้ทักอารมณ์ก็ดีได้การฝึกพิจารณากายก็ดีเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นองค์ประมวล ที่จะทำให้เราเนี่ยมีสติปัญญาเมื่อสิ่งเหล่านั้นน่ะเข้ามากระทบคือภัยอันตรายต่างๆไอ้ราคะโทสะโมหะพวกเนี่ยเข้ามากระทบกับจิตคนมาด่าเรา คนที่เรารักจากเราไปหรือเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราเนี่ยจะมีสติปัญญาที่จะไปทันต่ออารมณ์เหล่านั้นหรือไม่ เมื่อเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแน่นอนว่าอาตมาเนี่ยทันต่ออารมณ์เหล่านั้น จิตนะมันทันต่ออารมณ์เหล่านั้น แต่มันทันเนี่ยมันก็จะต้องมีปัญญาเข้าไปควบคู่ด้วย ปัญญามันก็เกิดมาจากการภาวนาก็คือการทักอารมณ์ การเรียนรู้อารมณ์เนี่ยแหละคือการที่จะได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจรเข้ามาแล้วนะ คราวที่แล้วเนี่ยอาตมาพูดถึงเรื่องความน้อยใจไปมีญาติโยมหลายคนมาถามอาตมาเกี่ยวกับเรื่องของความน้อยใจอยากจะให้พูดมากกว่านี้ อาตมาเดี๋ยวจะมาพูดตรงนี้อีกทีนึงว่าอาทิเช่นเรื่องความน้อยใจ เชื่อว่าในหลายคนนี้คงจะเป็นกันความน้อยใจเนี่ยอาตมาเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งไม่เป็นสองรองใครเลยนะ มันกัดกินจิตหัวใจจริงๆนะเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยเวลาเขาพูดประชดใส่เราเขาดูถูกเราหรือว่า แค่บางทีเขาถอนหายใจใส่เราเนี่ยมันก็โอ้โหมันแทรกเข้าไปในจิตใจเลย พาให้คิดว่าโอ๊ยฉันมันไม่ดีอย่างนั้นฉันมันไม่ดีอย่างนี้ ทำไมฉันมันไม่มีค่าอย่างนั้นอย่างนี้เหยียบย่ำตัวเอง จนวันหนึ่งอาตมาไปเห็นคติธรรมของพระอาจารย์ที่พระอาจารย์กล่าวไว้ว่า ขัดแย้งกับสิ่งใดก็ทุกข์กับสิ่งนั้น อาตมาจึงมาเข้าใจว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ เราเนี่ยการที่สิ่งที่มันประกอบมาเป็นเราขึ้นมาได้เนี่ย ล้วนแล้วแต่เราสั่งสมเอาไว้สั่งสมเอาไว้สั่งสมสิ่งที่เราเคยประพฤติปฏิกระทำเอาไว้คิดเอาไว้มามากมาย จนมาเป็นเราในวันนี้ ความน้อยใจก็จัดเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเคยปั้นเอาไว้สั่งสมเอาไว้อนุสัยของเราที่สะสมเอาไว้ แน่นอนว่าพอวันหนึ่งความทุกข์มันเกิดขึ้นเนี่ย จิตมันก็จะไปล่องเดิมของมันคือไปล่องน้อยใจล่องไม่เห็นคุณค่าในตัวเองล่องเหยียบย่ำตัวเอง เมื่อก่อนไม่ทันมัน แล้วก็โดนมันกินเรียบ ห่วยอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้เราโอ้โหไม่น่าเกิดมาเลย จนในที่สุดก็คือจะไปคิดจะฆ่าตัวตายเพราะมันเหยียบย่ำอย่างนี้แหละ อาตมาก็เลยเข้าไปมองความคิดนั้น ว่าขัดแย้งกับสิ่งใดก็ทุกข์กับสิ่งนั้นอาตมาไม่อยากให้ความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อก่อน ขัดแย้งกับมันเพราะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นขัดแย้งกับความน้อยใจของตัวเอง พอวันหนึ่งเรามาเรียนรู้เข้าใจถึงสัจธรรมว่าความน้อยใจนี้เป็นทุกข์ทุกข์เป็นของควรกำหนดรู้ พอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บ มองมันเลยดูมัน พิจารณาถึงความคิดที่มันผุดขึ้นมา มองพลิกซ้ายพลิกขวา ตะแคงดูแล้วยังไงก็เป็นการเหยียบย่ำตัวเองการสร้างความทุกข์ให้กับจิตกับใจตัวเองปกติมันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ตัวเองทุกข์แล้วนะ แล้วบวกกับว่าเราไปส่งเสริมมันอีกเนี่ยยิ่งเป็นการเหยียบตัวเองเข้าไปใหญ่เลย กลายเป็นว่าทุกข์ซ้อนทุกข์ทุกข์ซ้อนทุกข์ทุกข์ซ้อนทุกข์จนในที่สุดตัวเองไม่มีที่ยืนให้กับตัวเอง พอเห็นโทษของมันตรงนี้เนี่ย รับรู้ได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะไป พึงละมันแต่ให้เรายอมรับมัน และทุกครั้งที่มันปรากฏออกมาเนี่ยอาตมาก็สร้างความเห็นว่านี่คือการถ่ายเทอารมณ์ เอาแล้วพอมันเป็นการถ่ายเทอารมณ์ปุ๊บเนี่ยเมื่อมันถ่ายเทเนี่ย เราจะไม่ทุกข์กับมัน ถ้าเราเห็นว่ามันถ่ายเทเหมือนกับเราปัสสาวะหรืออุจจาระเราไม่เคยทุกข์กับมัน ใช่ไหม ถ้าเราถ่ายไม่ออกนะสิเราทุกข์ใช่ไหมปัสสาวะไม่ออกเราทุกข์เพราะว่าเรารู้มันเป็นของไม่ดีของเน่าของเสีย เช่นเดียวกันไอ้สิ่งอาการความน้อยใจพวกเนี้ยมันเป็นของเน่าของเสียในจิตในใจเรา แต่เราเมื่อก่อนเนี่ยพยายามรักษาไม่ให้มันออกมา พอเราเปลี่ยนความเห็นว่า ถ้ามันได้ออกมานั่นแหละคือการได้ถ่ายเทยิ่งเป็นการชำระล้างจิตใจของเรา แค่เราเปลี่ยนความคิดเห็นตรงนี้เข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าทุกครั้งที่ยังปรากฏขึ้นมาเนี่ย ระยะแห่งความทุกข์เนี่ยมันสั้นลงสั้นลงสั้นลง มันรู้จิตมันรู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรละเป็นสิ่งที่ไม่ควรเจริญจิตจะทำการสลัดออกโดยอัตโนมัติคำว่าสลัดออกนี้ไม่ใช่การปฏิเสธนะเป็นแค่การรู้ว่าเหมือนกับเรารู้ว่าอันไหนสิ่งนี้กินเข้าไปแล้วมันนำโทษให้กับร่างกายมันก็ไม่กินแค่นั้นเองจิตมันรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ากินเข้าไปแล้วมันจะนำโทษให้กับตัวเองมันก็ไม่กิน มันก็ยุติมันก็ไม่เอาฟืนใส่เข้าไปในกองไฟอีกมันก็จบลงแค่นั้น แต่ถ้ามันยังถ่ายเทอยู่ก็ไม่มีปัญหา ได้ถ่ายเทอารมณ์ออกไป นี่แหละคือลักษณะของ คุณค่าแห่งพระพุทธศาสนาตรงที่ว่าสามารถกำจัดภัยได้จริง ความน้อยใจเนี่ยเป็นภัยสำหรับอาตมามากนะมันเข็นฆ่า โอ้โหมันพิษสงมันร้ายกาจมาก มันทำให้ตัวเองเนี่ยไม่มีที่ยืนมันขุดหลุมเองลงไปนอนในหลุมเองแล้วก็โกยดินกลบตัวเองตาย วันหนึ่งพอเรามีสติปัญญามีทั้งสติมีทั้งปัญญามีทั้งสมาธิที่จะได้ เฝ้าคอยสังเกตอารมณ์เหล่านี้เมื่อปรากฏขึ้นมา เหมือนที่หลวงพ่อชาบอกว่าเหมือนกับแมงมุมที่อยู่บนตะข่าย อยู่นิ่งๆรอให้แมลงไปติดตะข่ายแล้วก็จะไปจับแมลงตัวนั้น จิตที่มีพระรัตนตรัยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆโยมสำหรับอาตมานะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ พอกระทบปุ๊บมันรู้ปั๊บรู้ปั๊บมันจับปุ๊บไม่ปฏิเสธด้วยดูมันดูอาการมันยิ่งถ่ายเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ความตลกมันก็อยู่ตรงนี้แหละยิ่งมันถ่ายยิ่งเราดูมันมันก็จะยิ่งคลายออกคลายออกคลายออกระบายออกระบายออก แล้วก็จะเป็นเหมือนกับที่ครูเงาะพูดตอนเช้าว่ามันก็เหมือนกับน้ำที่สกปรกแล้วเราเอาน้ำสะอาดใส่เข้าไปมันก็ระบายออกน้ำสะอาดก็เติมเข้าไปเติมเข้าไป ทุกวันนี้ก็เลยสบายเรื่องความฆ่าตัวตายไม่ต้องพูดถึง อยู่เหนือมันแบบชัดเจน อันเนี้ย พระรัตนตรัยเนี่ย มีคุณค่าต่ออาตมามากเป็นจุดพลิกอาตมามาก เพราะว่าถ้าเราอาตมาไม่ได้เจอพระรัตนตรัยเนี่ยแล้วไอ้ความน้อยใจเหล่านี้ยังครอบจิตใจอาตมาอยู่เนี่ยโอ้โหมันทุกข์มาก ร้องห่มร้องไห้พิลมพิลำพิไลลำพันฟูมฟายร้องไห้ต่างๆนานา คิดจะไปให้จากโลกนี้ซะจากโลกนี้ซะ อย่างนั้นเนี่ยอาตมาจึงเป็นสักขีพยานพยานหนึ่งที่จะบอกญาติโยมทั้งหลายว่า หลักการของการระลึกพระรัตนตรัยเนี่ยที่ไม่ใช่แค่การกราบบนหมอนก่อนนอนเนี่ย สิ่งเหล่านี้มีค่าจริงๆเป็นพยานคนคนหนึ่งในลักษณะของพระภิกษุสงฆ์อนุโมทนาสาธุ